วิเคราะห์บอลวันนี้กับเฮง บอลเต็ง ชาแนลนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็วันนี้ก็มีฟุตบอลลีกลงเตะอยู่มากมายหลากหลายลีกเลยนะครับ ก็มีนอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ ไอซ์แลนด์ โปแลนด์ รัสเซีย สกอตแลนด์ ก็ มีมากมายหลากหลายครับ แต่วันนี้เฮงคัดเน้นๆครับในศึก ของนอร์เวย์นะครับ นอร์เวย์ดิวิชั่น1ครับ ก็วันนี้คิกออฟทั้งหมด 2 คู่ครับ ตอนนี้ก็เป็นนัดที่ 13 แล้วนะครับ จากนัดที่ 30 นะครับ ก็ สำหรับ 2 คู่ของเฮงวันนี้ครับ ก็คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรง แล้วก็เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ คู่แรกคู่ระหว่างโบโดกริมครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของชาร์ปบ็อก08นะครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างโบโดกริมครับ ต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับ คู่ถัดมาครับ คู่ระหว่างสตอมก็เซตครับ ก็อันดับ 4 ของตารางเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของออสเกนแลนด์นะครับ ราคาบอลคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นสกอตก็เซตนะครับ ต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ ก็รายละเอียดของ 2 คู่วันนี้จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมและรับฟังกันต่อในคลิปวิดีโอได้เลยครับ วิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้นะครับ ในศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับ คู่ระหว่างโบโดกลิมครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของชาร์ปบ็อก08ครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงของวันเสาร์นะครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นโบโดกลิมครับ ต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับโบโดกลิมอยู่อันดับ 6 ตารางมีอยู่ 19 แต้มนะครับ แข่งมาแล้ว 12 นัดครับ ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 3 ได้ 24 เสีย 17 ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 41.7% ครับ ส่วนเกมเหย้าของโบโดกลิมครับ 6 นัดครับ ชนะ 2 เสมอ 4 และยังไม่แพ้ใครเลยในรังของตัวเองนะครับ ได้ 13 เสีย 7 ครับ อัตราชนะในรังของตัวเองอยู่ที่ 33.3% 6 นัดหลังสุดของโบโดกลิมครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ ได้ 13 เสีย 9 อัตราชนะอยู่ที่ 50% ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างชาร์ปบ็อก08 ครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 5 ของตารางมีอยู่ 19 แต้มเท่ากับโบโดกลิมครับ แต่ประตูได้เสียดีกว่านะครับ แข่งมาแล้ว 12 นัดครับ ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 5 ครับ ได้ 28 เสีย 18 อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับ เกมเยือนของชาร์ปบ็อก08 ครับ 5 นัดครับ ชนะ 3 ไม่เสมอใครเลยแพ้ 2 นัดครับ ได้ 15 เสีย 8 อัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 60% ครับ ส่วน 6 นัดหลังสุดของชาร์ปบ็อก08 ครับ ชนะ 3 ไม่เสมอใครเลยเช่นเดียวกันกับเกมเยือนครับ และแพ้ 3 นัดนะครับ ได้ 18 เสีย 11 ครับ อัตราชนะ 6 นัดหลังสุดอยู่ที่ 50% ครับ มาดูผลงานการพบกันครับ คู่นี้ 6 นัดหลังสุดที่พบกันมาก็เป็นทางฝั่ง โบโดกลิมครับ เก็บชัยเหนือชาร์ปบ็อก08 ไปได้ 3 นัด เสมอกัน 3 นัดครับ และชาร์ปบ็อก08 ไม่สามารถเก็บชัยเหนือโบโดกลิมได้เลยครับใน 6 นัดหลังสุดนะครับ นัดล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่พ่ายครับโบโดกลิมกลับออกมานะครับ ก็โบโดกลิมก็เฉือนเอาชนะมาด้วยสกอร์2-1 นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับ ชนะราคา 16.67% ครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 16.67% เช่นเดียวกันครับ ก็ชนะจริงครับแต่ไม่ค่อยกินราคาสักเท่าไหร่นะครับสำหรับโบโดกลิมครับ ขยับมาดูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของโบโดกลิมนะครับทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนของพวกเขา 6 นัดหลังสุดของโบโดกลิมครับชนะ 5 ไม่เสมอเลยและแพ้แค่ 1 นัดเท่านั้นครับนัดล่าสุดเล่นในรังครับในศึก UCL ครับ ก็ ถล่ม KI Quick Squeak มาครับถึง3-0เลยทีเดียวครับก็เป็น ทีมลีกล่างๆลีกรองๆครับอัตราชนะอยู่ที่ 83.3% ครับชนะราคา 80% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 20% นะครับ ส่วนชาบ็อก08ครับ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 3 ไม่เสมอใครเลยและแพ้ 3 นัดนะครับนัดล่าสุดก็คือจัดอยู่เหมือนกันครับก็เฉือนเอาชนะ ซานดิบยอดมาได้ครับด้วยสกอร์4-3นะครับอัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 80% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล 6 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับโบโดกลิมได้ 15-7-3 ผลต่างประตู 12 ครับส่วนชาร์ปบ็อก08ครับได้ 17 เสีย 12 ผลต่างประตู 5 ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปวันนี้เปิดมา 1 ลูกแบบนี้โบโดกลิม 5 นัดหลังสุดและชาร์ปบ็อก08 5 นัดหลังสุดก็กินราคา 3 นัดเสีย 2 นัดเท่ากันเลยครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับโบโดกลิมสูง 3 นัดต่ำ 2 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับส่วนชาร์ปบ็อก08ครับสูง 1 นัดต่ำ 4 นัดจาก 5 นัดหลังสุดนะครับ ขยับมาดูในส่วนของตัวผู้เล่นครับตัวผู้เล่นของโบโดกลิมยังไม่แสดงออกมานะครับส่วนชาร์ปบ็อก08ผู้เล่นเด่นๆก็มี มิเกลไมกาดนะครับเกลยมอโมลินนะครับก็ในส่วนของคู่นี้ครับ เฮงยังมองว่าเจ้าถิ่นโบโดกลิมครับพวกเขาน่าจะพยายามเก็บชัยเหนือชาบ็อก08ให้ได้ครับเพราะว่าโบโดกลิมได้เปรียบจากการเล่นในรังของตัวเองด้วยและสถิติที่ผ่านมาครับในรังของตัวเองก็ยังไม่แพ้เลยนะครับก็ชนะ2เสมอ4นะครับส่วนชาบ็อก08ครับเกมเยือนของพวกเขาก็ไม่เสมอใครเลยแล้วก็แพ้2นัดนะครับก็ นัดนี้ครับเฮงมองว่าโบโดกลิม1ลูกมีแน่รอลุ้นเม็ดที่2เพื่อกินเต็มครับ คู่แรกของเฮงวันนี้ในศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น1คู่ระหว่างโบโดกลิมพบกับชาบ็อก08เฮงวิเคราะห์ไปที่เจ้าถิ่นโบโดกลิมครับแถมสกอร์ต่ำครับคาดว่าน่าจะชนะสกอร์2-0ครับ วิเคราะห์บอลคู่ที่2ของเฮงวันนี้ในศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับคู่ระหว่างซัมก็เซตครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของออสเกนแลนด์ครับคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มตรงของวันเสาร์นะครับ ราคาเอเชียนแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นสตอมก็เซตครับต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ ขยับมาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับเจ้าถิ่นสตอมกรอสเซตครับอยู่อันดับ4ของตารางมีอยู่20แต้มนะครับแข่งมาแล้ว13นัดครับชนะ6เสมอ2แพ้5ได้20เสีย21ครับอัตราชนะอยู่ที่ 46.2% ครับ ส่วนเกมเหย้าของสตอมกรอสเซตครับ6นัดครับชนะ4ไม่เสมอใครเลยแพ้2นัดครับได้13เสีย12อัตราชนะในรังอยู่ที่ 66.7% ครับ6นัดหลังสุดของสตอมกรอสเซตครับ ชนะ3เสมอ1แพ้2ครับได้12เสีย12ครับอัตราชนะอยู่ที่ 50% นะครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างออสกินแลนด์ครับอยู่อันดับ 9 ของตารางครับมีอยู่ 18 แต้ม 13 นัดครับแข่งมาแล้ว 13 นัดชนะ 6 ไม่เสมอใครเลยและแพ้ถึง 7 นัดเลยทีเดียวได้ 14 เสีย 19 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 46.2% ครับเท่ากับสตอมก็เซตเลยนะครับ ก็เกมเยือนของออสกินแลนด์ครับ 6 นัดครับชนะ 3 ไม่เสมอใครเลยและแพ้ 3 นัดครับก็คือ ชนะ 3 เสมอแพ้ 3 ครับ ได้ 4 ประตูเสีย 6 ประตูครับอัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับ 6 นัดหลังสุดของออสกินแลนด์ครับชนะ 4 ครับ แพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นไม่เสมอใครเลยครับได้ 8 ประตูเสีย 6 ประตูครับอัตราชนะ 6 นัดหลังสุดอยู่ที่ 66.7% นะครับ ขยับมาดู การพบกัน 6 นัดหลังสุดนะครับของคู่นี้ครับสตอมก็เสร็จครับเก็บชัยเหนือออสกินแลนด์มาได้ 4 นัดครับคู่นี้ยิงกันตลอดครับไม่เสมอกันเลยใน 6 นัดหลังสุดครับส่วนออสกินแลนด์ครับ คว้าชัยเหนือสตอมก็เสร็จมาได้ 2 นัดนะครับก็คือ นัดล่าสุดครับในฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรครับก็เฉือนเอาชนะมาได้ครับด้วยสกอร์3-2 นะครับ ในส่วนของสตอมก็เสร็จครับ 6 นัดหลังสุดที่พบกับออสกินแลนด์ก็อัตราชนะอยู่ที่ 66.6% ครับชนะราคา 80% ครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% ครับก็ถือว่าพบกันเมื่อไหร่ก็กินราคาตลอดเลยนะครับสำหรับ 6 นัดหลังสุดของสตอมก็เซตพบกับออสกินแลนด์ครับ ขยับมาดูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของออสกินแลนด์สตอมก็เซตก่อนครับในทุกรายการนะครับสตอมก็เซต6นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ นัดล่าสุดก็พ่ายต่ออาร์เลซุน FK มาครับด้วยสกอร์1-0นะครับอัตราชนะอยู่ที่ 33.3% ครับชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 66.67% ครับส่วนออสกินแลนด์ครับ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดก็เฉือนเอาชนะโบโดกลิมมาได้ครับในรังของตัวเองด้วยสกอร์3-2ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงที่ 60% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล 6 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับสตอมก็เสร็จได้ 10 เสีย 11 ผลต่างประตูลบ1ครับส่วนออสกินแลนด์ครับ ได้ 9 เสีย 7 ผลต่างประตู 2 ลูกครับ ขยับมาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาครึ่งลูกแบบนี้ครับสตอมก็เสร็จครับกินราคา 3 นัดเสีย 2 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับส่วนออสกินแลนด์ครับกินราคา 2 นัดเสีย 3 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 3 ลูกครับสตอมก็เสร็จสูง 3 นัดต่ำ สูง 2 นัดต่ำ3 นัดครับส่วนออสกินแลนด์ครับสูง 2 นัดเจ้า 2 นัดต่ำ1 นัดนะครับ ในส่วนของตัวผู้เล่นวันนี้นะครับที่คาดว่าจะลงสนามสตอมก็เสร็จครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าจะเป็นผู้เล่นดาวเด่นอย่างราดยอเกนซันเวเซนนะครับส่วนออสกินแลนด์ครับก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 วันนี้นะครับก็น่าจะเปิดเกมรุกใส่สตอมก็เสร็จอย่างเต็มที่ครับผู้เล่นเด่นๆก็มีมิลานเยฟโตวิชครับโทบิชราริเซนครับและ คอลเลตวิลเลียมนะครับ ก็ในส่วนของคู่นี้ครับ คู่นี้เฮงมองว่าผู้มาเยือนก็ มีความพร้อมมีความเพียบพร้อมอยู่พอสมควรนะครับ6นัดหลังสุดก็ดูดีเลยครับดูดีดูเยี่ยมเลยครับก็ไม่น่าจะ พลาดท่า แพ้สตอมก็อตเซตกลับออกมาครับก็ แย่สุดก็เสมอครับหรือมีดีอาจจะพลิกล็อกเอาชนะสตอมก็อตเซตในรังของสตอมก็อตเซตไปได้นะครับ คู่ที่ 2 ของเฮงวันนี้ครับในศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น1คู่ระหว่างสตอมก็อตเซตพบกับออสเกนแลนด์ครับเฮงวิเคราะห์ไปที่ ผู้มาเยือนอย่างออสเกนแลนด์คิดว่าไม่น่าแพ้กลับออกมาครับสกอร์ที่คาดครับ1-1แถมสกอร์ต่ำสรุปทัศนะของเฮงบอลเต็งวันนี้ครับประจำวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ในศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 นัดที่ 13 นะครับคู่ระหว่างโบโดกลิมครับพบกับชาบ็อก08ครับคู่นี้เฮงวิเคราะห์ไปที่เจ้าถิ่นโบโดกลิมครับคาดว่าน่าจะ เอาชนะชาบ็อก08 ไปได้อย่างสบายๆครับ คู่ที่ 2 ครับคู่ระหว่างซอมก็อตเซตครับพบกับออสเกนแลนด์ครับคู่นี้เฮงมอง ต่างไปที่ผู้มาเยือนอย่างออสเกนแลนด์ครับเฮงมองว่าไม่น่าแพ้กลับออกมาครับ แย่สุดๆก็เสมอกลับออกมาหรือมีดีครับอาจจะพลิกล็อกเก็บชัยเหนือสตอมก็เซตในรังกลับออกมาได้ครับคู่ที่ 2 เฮงวิเคราะห์ไปที่ออสเกนแลนด์ครับ ในส่วนของทัศนะคู่อื่นๆครับหรือว่า อยากทราบทีเด็ดคู่อื่นอย่างไรก็ แอดไลน์เข้ามาคุยกับเฮงได้ครับที่ @เฮง789นะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ตอนนี้ได้เลยครับ หรือว่าจะสะดวกไปกว่านั้นจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ในส่วนของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณฟังนักลงทุนทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ